วันนี้จะพามาเที่ยวสวนค่ะสวนสาธารณะที่ Dresden นะคะ แต่ว่าไคลแม็กมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นรถไฟเล็กค่ะ กระชึกกระฉักกระชึกกระฉักค่ะ แบบดีงามมากเลยค่ะทุกคนค่ะแบบค่าตั๋วรถไฟก็ประมาณ สองร้อย สองร้อยแปดสิบ ค่ะ แบบเลิศมากมีหลายหัวเปลี่ยนหัวค่ะเปลี่ยนหัวที่สำคัญคือเด็กนะคะ ที่มาทำงานคือเด็กวิ่งเฉพาะวันหยุดค่ะ เป็นเด็กมาทำงานผ่านอู้สนุกสนานใน park นะคะ นี่คือวิ่งอยู่ใน park แต่แบบ เออได้บรรยากาศมากเลยทุกคนใช้เวลาวิ่งก็ประมาณ สี่สิบ นาที ทั่ว park เลยค่ะ บรรยากาศดีหัวก็เป็นอีกหลายหลายหัว มีชึกกระฉัก มีคงมีควัน มีหัว automatic มีสารพัดหัวค่ะ ทุกคนค่ะ รถไฟ แต่เป็นรถไฟเล็กนะ รางนิดเดียวเอง คิดดูประเทศเยอรมันเก่งมากนะทุกคนป้าเจนขอบอก Dresden เนี่ยมีที่ให้เที่ยวเยอะมากป้าเจนมาเป็นร้อยครั้งก็เที่ยวไม่เบื่อเลยทุกคนค่ะ จะแนะนำเรื่อยๆนะทุกคน